พี่น้องครับสวัสดีครับ มาหอดเลยโอ้ยผู้สาว
กี้
โอ้ยเนาะ
ทั้งไหนเนาะนั่นเนาะแม่เปี้ยง
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับผม
ไปจังไดมาจังได
มาจังสี่ล่ะ
ว่าแต่มาหอดแม่ ว่าแต่มาหอดมาเมื่อคืนเนี่ยเอาอันบักแง้วเอาบักขอมาตอนคนทอง
เอา อ๋อ
ครับก็เลยว่าสิไปเขามาหาบอดเพิ่นนั่นเด้ถ้าบอดเพิ่นเนี่ยเพิ่นว่ากันไปใส่ไปเล่นบังไฟผมคือจังได
เอาก็คือยางมัน
ไปบ่มื้อนี้
เห็นบ่คือจังเห็นรถจอดอยู่เฮือนเดียวแต่บ่ทันได้เข้าไป
เอามาโนนยางออกมาเหมือนเราจะยางไม่หนีมันเป็นสิเรายางหนึ่งวันเรายางมัน
บ่ บ่ทันได้พ้อกันอยู่พี่น้องเอ้ยมาเห็นแม่ยายหนุ่ยครับปลุกลูกอยู่นี่พอดีอีพ่อไปไสซั่น
จวด
โอ้ย
ไปปล่อย
หากินแขนสูง
อีพ่อไปจวดหากินแทนสูงอืม
ไปปล่อยขี่
โอ้พักกันเฮ็ดหยังก็ว่างันเสียงมันลืมตึมตั้มได้ยินเสียงอยู่ไหม ไล่ดิบติ
ซอยจุ
โอ้ ไล่สดไล่สด
เป็นจังไดทางบ้านฝนตกบ่
ฝนตกบ่ว่าตีตอนผมอยู่กับบ่ตกปานใดแม่แต่ว่าหัง
จามิกี้มันละลายแล้ว
แต่ว่าหัง มือผมมานั่นมือผมมาตก
อืม
แต่เห็ดนี่ออกดีดีว่างั้น
อืม
ขายเห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ดเพาะ แต่ว่ามือผมมาน่ะเห็ดไข่กำลังหลายแต่เห็ดละโงกเบิดแล้วแต่ผมหนึ่งไว้ก็มีผมก็ลืมเอาใส่รถมานำอีแม่สุภาพถามอยู่โอ้ย
บ่อยากดอกเห็ดละ เห็ดอันนี้อยากแต่เห็ดละโงกนั่นล่ะ
เห็ดละโงกนั่นล่ะผมหนึ่งใส่อัน ถังไว้บัดเอาขึ้นมาบัดลืมมานำ
เว้ากับปุกลูกอยู่
ครับ
อู้ผู้ใดก็ตรงคลิปไปหาแต่เห็ด
อืมอืม
เฮาคืออยากไปนำเขาแท้แต่ว่าบ่รู้ทางไปบัด
ครับ ครับ
ได้พากันเบิ่งอันสะออนเขาเนาะ บ่รู้หม้องไปอยู่ดีสำบายตั่ว
บุดีสำบายแม่ผมเอามานั่นห้าสิบโลได้เห็ด
หนูกับสำบาย
ปาดโธ่
เอามาหนึ่งสบายกันอีกทั้งนั้น <laughs> ห้าสิบโลเอามาหนึ่งไว้แต่ว่าส่งให้พี่น้องไปแล้วประมาณสามสิบกว่าโลเหลืออยู่หันสิบกว่าโล นะครับว่ามันโอ้ยบัดมือขึ้นมาบัดลืมเอาใส่ถังพ่ออีแม่ทวงแม่สุภาพทวงว่าใส่อันเห็ดบ่มาฝากแม่โอ้ยจะเป็นผมลืมครับตัวนั้น
พอได้อยู่บ่รับเขามาเท่าใด
รับตอนรับมาน่ะสามร้อย
มาเฮามาล้างนึ่งเอาบ่
เอามาล่างเอามาหนึ่งเอาอันผมก็คิดไปสามร้อยห้าสิบ
อ๋อ
เออเอาค่าล่างกับค่าหนึ่งห้าสิบบาทแต่ว่าค่าส่งให้พี่น้องออกเอง
อืมอืม
ครับ ก็เลยว่าโอ้ย
แต่ว่าอั่นเฮาซื้อมาสามร้อยห้าสามสิบสามร้อยนี่
สามร้อยสามร้อยทวน ครับ
แต่เวลาเฮามานึ่งมันมันก็สิบ่ฮอดโลเดะอย่าสิว่าเนาะ
โอ้ยขี้ดินนะแม่
เออ
ขี้ดินนั่นเอเล่ครับล่างออกแล้วเหลือหกขีดก็มีลังถุงอ่ะ
อืม
ขี้ดินแล้วก็มาลวกมันก็ยุบลงไปอีกสันเด้
โอ้ยหากินไปจั่งล่ะลอยเอ้ย
ครับแม่เฮ็ดจังได๋แล้วมัน งวดรถงวดรถงวดรถอยู่แต่ละเดือนครับ
นี่เด้ เจ็ดพันสามพู้นน่ะ
ของแม่บ่
แม่น
เชฟนี่นะ
แม่น
โอ้รถอีแม่ครับคันนี้ เชฟ เจ็ดพันสาม
เจ็ดพันสาม
ของลูกของผมนี่ หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยบาท
พู้นน่ะมันก็ป้ายแดงเนาะ
ปลายแดง
เอออันนี้มัน
จังว่าตายวะ
อันนี้มันป้ายดำ
อันนี้เอามาเคลมประกัน เอามาเคลมประกันเพราะว่าประกันมันสิเบิด
มื้อใดก็จ้าว่าสิไปถามเขาว่าไปอ่า
อืม
เอาขึ้นคือเก่ามันนี่สิเบิดหลายปานใด
ดีดขึ้นสูง
แม่นอันนี้ลูกชายมันไปเฮ็ดรถวัยรุ่นเนาะ
อ๋อ อันนี้โรเตี้ย
เข้าท่งเข้าท่าก็บ่ได้
โอ้ยากเลยแม่ยากกันเตี้ยนั่น
เออหลุมแหน่น้อยก็บ่ได้
ครับ
เลยว่าสิไปถามเขาหักบ่ฮอดเขาจักมื้อ
อืมรถเชฟเพิ่น
แม่นมันเตี้ยโพด
อืมคัน เชฟ อีแม่เราอันใส่
จอดซื่อๆเด้ซื้อมาจอด
ของจานร้อยกันรุ่นอันแบบนี้แหละแต่ว่าคนละรุ่นเชฟเพื่อนแหละตัวตัวอ่อนปล่อยออกไปก่อนน่ะ
ขับบ่ทันเก่งเด้นี่
แม่ครับเองมันบ่นี่
หัดถอยออกถอยเข้าอยู่นี่ล่ะบ่ทันเอาออกถนนย้านมันไปตำดากเขา
อ๋อ รถเก๋งมาใส่รถเก๋ง
โอ้ย ถูกต้มไปทั่วทีปทั่วแดนแล้ว
เอามาสร้างว่าแต่เนาะบัดนี้เนาะถึกต้มแนวใด โอ้เอาบ่ถามดอกซั่นนะ
โอ้ย บ่เนาะ
บ่ถามดอกบ่ถามดอกเอาเอาอีพอโรมาแล้ว
เอา ไปถามแม่ปุ๊กลูกพุ่น
ครับครับ ว่าสิเข้าไปหาบอสซั่นเด้ เมื่อวานนี่เอาบักแง้วกับบักคอมาตอนเพิ่นเพิ่นได้สดไปสนุก
ได้หลายบ่บอก
อันอันอันแนมเฮ็ดไปแหงอยู่นั่นมันจังได๋ก็ไปแหงอีหยังก็
อันมาขายค่ะ
มันคือของข่อยแท้ซั่นเด้
มีบ่จะมี
อันเดียวกันบ่
จะมีบ่
โอ้ยอันเดียวกันไปแหงตัดหัวนี่
เอา ส่งไม่คอยในเปียง
บ่แม่นข่อยก็รับมาขายคือกันว่าหั่นแต่ช่วงนี้ข่อยบ่ได้เอาไว้แล้วข่อยย่านมันอันนี้ ไปแหงปุกลุกพี่น้องครับคือของจานลอยเลยพี่น้องนี่
แม่นบ่
ของปุกลุกจานลอยเฮ็ดอันหกแผ่นร้อยปุกลุกก็ซ้ำกันเนาะนี่เนาะหกแผ่นร้อยคือกันนะครับหกแผ่นร้อยนะครับพี่น้องครับเอาฝากอุดหนุนปุกลุกเด้อผู้ลางคน
จ้า คอยฮอดว่ามีสีส่ง
ผู้ทักจานลอยมานั่นว่าจะได้ปลาแหงโขงแต่ว่ามันมันมีแต่แต่ปลาแหงเขื่อนของอึ่งเปาะ
อืม
ตัวโขงได้บ่ได้
อันนี้ก็เคียงคือกัน
อันนี้ก็เขื่อนนี่เขื่อนนี่ก็ปลาแหงเขื่อนนี่ตัดหัวนี่พี่น้อง โอ้ยปลาแหงเพิ่นไหมงามงามเขื่อนเขาจานลอยเลยพี่น้องกันเดียวกันเอาแม่นหยังอีกบัดนี่อุยูอาญามาแต่ไสเร็วเร็ว
อันนั้น
เอากันมาส่ง
หัวหน้า
เจลามูนโอ้ยังก่อนโดเรมอน
เซรามูน เฮล ได้ยินเสียงอยู่บ่ โอ้ยเห็นหน้าข่อยบ่นี่
เจ้าคุณมามาส่งพี่แม่นุ่ย
ลูกพี่
มาส่งพี่
เออมาส่งพี่ใกล้ๆกันพี่มา
เอาพี่มาเพียเพียนะปั้นเราอยู่พี่
แม่ยายหนุ่ยมาส่งครับ
คุณน้ำปั่นอยู่พุ่นก็บ่ว่าจั่งใดย่างไปนี่
น้องแม็กกี้น้องแม็กกี้ โอ้ยมามามาให้กวาดจักบาทแน่
ว้าย
เอา
ในเก้าอี้
ไว้มาซั่น
เอาเอาซิปอีมานำ
เอา
เอาทิปอีเออเออเอา
เอานั่ง
ไปจังไดกินอิ่มนอนอุ่นสบายดีอยู่มีแห้งอยู่บ่
กินบ่บุตรชิน
สบายดีครับแต่ว่าบ่มีแห้งสำจานลอย
อื ม ไว้
จานลอยนี่บ่มีแห้งหลาย
โอ้ยมีแห้งสำไดเนาะข่อยก็ดีซ้ำเหมือน
เอามาคือเวทีแถมมองดี
เอา
เวทีนั่นล่ะ
อุ้ยอย่าเว้าเลยเถอะเขาส่วนมีแห้งกับบ่มี
โอ้ยจะว่าพออาย
อย่าเรียกคันเรียกคันเรียกก็อย่าเว้า
ผู้ ผู้ใดส่วนผู้นี้ ผู้นี้ส่วนไม่แห้งว่าซั่น
อย่าว่าส่วนพออายเอ้ย
เออ
คันเรียกนั่นอย่าเว้า
บ่แม่นหยังได้มาหาซะได้ปีนี้สิมาอยู่นำซะได้มาอยู่กลับมาอยู่คือเก่าได้ไปลาวบ่ได้แล้วแหม
โอ้สิกลับมาอยู่พี่
ข่อย ข่อยลิตวนเจ้าของข่อยไปลาวบ่ได้ข่อยลิตวนเจ้าของเนื่องจากว่า
อ๋อมึงปลาดุกพะเนี่ยแหลม เขาม่วง
สิมาอยู่พี่คือเก่าวะเถอะ
อืม เนื่องจากว่าไปลาวบ่ได้ข่อยลิตวนเจ้าของงวดรถไล่ด่าข่อยซะได้บัดนี้
ให้ได้ล่ำเกินอยู่ใส่กับจังอยู่
เอากะเว้าถึงว่ากะบ่ได้
อันนี้นี่โอ้จะสิได้ล่ำมือใดเนาะ
ได้ได้ได้ไวๆนี่ก็ยังดี
นั่นล่ะ
ถึงบ่ได้ ไวๆนี่คือได้ช่วงเปิดวงปกติเฮาเปิดวงเดือนไหนตุลา
อืม
อ่าอย่างกี่ไรก็เดือนตุลานี่คือว่ามันต้องมันต้องจบแล้วโควิดน่าจะจบแล้วนะเพราะว่าตอนนี้หนึ่งผับบาร์โรงเรียนเริ่มเปิดแล้ว เห็นบ่
เอาบ่ไปอยู่ผับคือเก่าติ
ผับกับโอ้ยเมื่อยเลย
เมื่อยแล้ว
เออมันมันมันอัน หลายอะไรแนวตัวผับนี่
หลายอะไรเนี่ย
มันหลายอะไรแนว
หลายอะไรอย่าง
พอสลับซับซ้อนแนวอยู่ของผับนี่หลายอะไรแนว
ที่ว่ามันได้ยินแต่ว่าไปอยู่
แต่ว่ากับแต่ว่าก็เฮ็ดงานเป็นเวลา แม่นบ่ล่ะเฮาเฮามีเวลาแม่นบ่ล่ะเออเวลาเข้าสามทุ่มอืมเลิกตีสองจังซี่มันก็เป็นเวลาสบายแม่นบ่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าคันเฮาไปนำบ่ล่ะมันบ่ได้ไปเห็นหน้าเรื่อยบ้านนั่นบ้านนี้จังซี่นะ
มันก็เฮ็ดงานเป็นเวลาเนาะครับเวลาเขาอันหนึง
แม่น จ้า
เขากับเขาจังซี่เวลาออกเขาก็จังถอยออก
จ้า โอ้บ่มีหลักการ <laughs> ถอยออกดังตีดตีดบ่ <laughs> ตีดตีดตีดเลยบ่
กระดังอยู่คันเขามีสมอง
<laughs> เอาอันนี้คือรายได้เสริมของปุกลุก
อ่า
เนาะเฮ็ดนำกันกับแม่กี้บ่
เฮ็ดผู้เดียวนี่แหละ
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
โอ้เฮ็ดผู้เดียว
เราเฮ็ดผู้เดียวเรา
โอ้ยว่ามันเฮ็ดนำกันเฮ็ดคือกันกับจานลอยเลยพี่น้องครับนี่ล่ะนะครับเผาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับคนเฮากันดูกันมันจังไดก็ได้ห้าบาทสิบบาทตืมกัน
มันเผ็ดบ่
พอ พอได้ค่าน้ำชากาแฟ
มันเผ็ดบ่
อิหยัง
บ่บ่เผ็ดบ่เผ็ดบ่พริกหน่อย
พริกวิกฤตแหม
พริกหน่อยพริกหน่อย
เผ็ดบ่พริกวิกฤตนี่เผ็ด
พริกหน่อยพริกหยวกไหม
เคยนั่งอยู่ซื่อแล้วไปตกอุดรวะ
โอ้สาธุ
<laughs> ผู้ใดไปส่ง
คอยนี่ละ
ว้ายมาสั่งว่า
ส่งกันไป
ถึกโป๊ะพาง
แล้วขอไปขนของก่อน
<laughs> โอ้สบายเป็นแม่อีแม่หน่วยว่านอนอยู่เปียบนแต่ว่าอยู่นี่ก็เย็นดีได้แล้วเนาะองค์เทิงดีป่ะ เมื่อวันที่สามสิบติ
สามสิบ
มื้อแรงมีแมวล่าติมื้อแรง
อย่างนี้ว่าจังซั่นล่ะ
แนวแนวหน้าเล็ก
โอ้มื้อแรงมีแมวล่าเดี๋ยว
แมวล่าสมอ
เดี๋ยวสิมาแจมน้ำอยู่มื้อแรงนะครับ
สิมาอยู่ติ
เดี๋ยวสิไปบอกบอสไปอยู่ อยู่ในเฮือนแม่นบ่
แม่น
เออเดี๋ยวสิย่างไปหาเพิ่นซั่นน่ะย่างไปหาเพิ่นจะข้าวก่อนพี่น้องนะครับเนาะไปเดี๋ยวไปหาบอสจะข้าวก่อนเดี๋ยวมื้อแรงสิออกมา
โอเคค่ะเมื่อเมื่อแรงเขายื่นมาไม่ล่ะ
มื้อแรงสิออกมา
เออเออจ้าจ้าเออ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 เออเออเออ
อืม จ้าจ้าเออเออเออ จ้าทั้งเออทั้งจ้าเอาฝากปลาแห้งปุกลุกเด้อครับเด้อนะครับฝากกะปิของอัน
กับปีไหนเดี๋ยวนี้
กับปี
โทรศัพท์โทรศัพท์ผู้บ่าวไปเดี๋ยวไปหาบอสจะเข้าก่อน
เจ้าค่ะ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 
เจ้าค่ะค่ะครับพี่น้องครับไปไปหาบอสโจน้ำกันพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับสบายดีครับมาหอดหน้าบ้านนะครับเพิ่นกำลังยืงยางยืงยางกันอยู่นะครับสงสัยสิกินบักข้อกับบักแง้วจานลอยนะครับกำลังกินกันอยู่ในห้องนะครับพี่น้องครับทีมงานของบอสนะครับบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้จานลอยได้แวะเข้ามาเล่นน้ำนะครับไปเข้าไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับบุกบ้าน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 กำลังยืงยางยืงยางอยู่พี่น้อง
เข้าไปนี่แบบ
เข้ามาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ๋ย โต ปาดปาดปาด พระกระดิ่งหนังนอสบายดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับป้าหน่อยกับมา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าโถเฮล ลูกพี่ มันยังกัน
สวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับ
บอกแล้วว่า
เดี๋ยวกล้องหนาก่อนเอากล้องหนาก่อน
เห็นว่าใช่บักข้อข่อยมันใช่
โอ้ย
ครับอาจารย์
สบายดีสบายดีสบายดี โอ้ยพระเกศกินบอกคอข่อยอีหลีตัวไหนข่อยว่าแล้วว่ายืงยางยืงยางอยู่น่ะ
กับบักข้อเจ้ามาฝากว่านี่แหละ
ยากกันหมดเลยสองถุงนี่ก็ยาก
<laughs> คนมักสมเนาะ มักสมมาแต่ไหนตัว ทีมงานนี่
เอา
นะ
คือพ่อแกเอา
ดู
เนี่ยสวดเอาของเจ้าของ
บอกกระสุดเบิดแล้วแกะกินเบิดแล้วมาให้
เอ้
เออก็เลย
ปาดตัว
ก็เลยไปกินน้ำเพลินไหม
ไม่หยังเกี่ยวหยังแนวนี่
จรวดเอา
มันคือดำบดปวดเลย
ปลาร้าแซ่บปากแดง
ปาดตัว
อ๋อคักเลยอันนี้บักนัดดินี่
โอ้บักกอกกับบักนัด
หวานนึงตัดเองเออ
ปาดตัว
บักนัดไอเซียวออกมาฝากเซียวถือลอตเตอรี่วันมาก่อนนี่
โอ้
อยู่เมืองเลยนี่
มันก็เป็นตาดีแต่โอ้บักนัดพูดเลยอ่ะ เออเจ้าคือสิมาแข่งเนาะสมนี่เนาะ ปาดมื่นตาได้ที่ล่ะ <laughs>
บ่ลืดพร้อมเออน่ะบ่
เออ
บ่กลืนนะบ่อัน
บ่ บ่เกิน
บอกใครใน
บ่ค่ายในบ่ร้อนซะเนาะ
บ่คายได้ เออลืดเลย
เออเลือดเลยบ่ต้องร้อนในเลย
มันถึงเลยมันถึงเลย
โอ้ย เบิ่งจานนั่นติล่ะพี่น้องมาเลย
บ่สิเอาไปลวกไหมไหมที่แรกเพิ่นตำมา มันบ่บ่สับปะรดสับปะสับปะรด
มันหวานหวาน
สับปะรดมัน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 หวานแล้ว
มันหวาน
อืมบักบักแง้
แม่น
แต่บอกซีดา
วก็หวานเด้อบักแง้วก็หวาน
นั่นแหละบักบักบักเงี้ยวกะมันบ่บ่เปรี้ยวปานใดนะบักเงี้ยวตามจริงๆแต่มันกับเจียวนี่ก็แซ่บแต่ว่ามัน มันต้องการความสมอีกนี่
อ่าฮะ
เห็นบ่ นี่ก็เลยต้อง
แต่ว่าความสมต้องเป็นบักข้อเพราะบักข้อสม
แม่นนี่ นี่เด็ดเลยบ่นี่โอ้
แต่บักแง้วเอามาเมื่อคืนบักเป็นบักแง้วหวานเนาะบ่หน่อยเนาะ
อร่อย เมื่อคืนเราก็กินไปอีกนะ
บักเงี้ยวจัดไว้งวดที่แล้วเอามาฝากก็แซ่บอยู่
สม แต่งวดที่แล้วสม
โอ้พี่น้อง
เอามาพี่สามถุงคนนี้
เต้
อื
เหลืออยู่สองถุง
ม
อืม
เพราะว่าไว้หันนี้
พุ่นน่ะโอ้ยหลับตากิน
ถึงใจอะ
โอ้
ใครอยู่ดอก
ในซบ
ผู้มักสมไหมข้อยกินบ่เป็นดอกไว้นี่คันสมแห้งโพด
พอยัง พอยังวัดแบบนี้
ข่อยมีแนวต้านทาน
เออเด้อ
เนี่ยเพื่อนว่ายาระบายอ่อนๆ
โอ้ยซัพพอคู่เอจมอยู่ว่า <laughs> ขี้แตกเบิดเงินว่าซั่นคู่เอ
ไม่ออกแล้วดูแล้ว
เข้าห้องน้ำแบบว่าต้องเบ้งกันเลยอ่ะ
โอ้ย
พอแล้ว
เบิ่งแน่ล่ะสวดจูกูอยู่พี่น้อง เทิงบักข้อบักเงี้ยวบักนัด
แม่
อ้าผู้ใดล่ะตำให้
แม่
เอาดึกดึกดึกจวดจวดจวด เอามาเยี่ยมมายามถามข่าวมาเล่นน้ำกันมื้อแลงว่าสิมาแวะหาแมวล่ามื้อแลง
เออ เออ
พอแล้วล่ะป้า
เออ มื้อแลงสิมาเข้าน้ำเด้อแมวล่าเด้อมื้อแลงเด้อมาบอก
เดี๋ยวอีกคำ
มากล่าว เอาสวดอีกจักคำก่อนสั่นเออให้เพิ่นสวดอีกนะ
เดี๋ยวอีกคำหนึ่ง
แม่
เพิ่นกำลังติดใจบักข้อบักเงี้ยว
บักคอบักเงี้ยวบักนัด
บักบักนัดสามหมาก
แต่ว่ามันต้องมาลงหนีแก้วนี่มันยังแซ่บบ่นี่
อืมแม่นละเจ้า
คือมันยังถึง
เจ้าเจ้าของเฮ็ดเองอะ
เออมันยังถึง
ตั้งนั้นก็จะเอาไปตำไม้บ่ตั้งนั้น
แม่นคนจะไปรัวไหมว่าเมื่อกี้มันผสม
โอ้ไปตำไม้บ่
ได้บีบบักคอใส่
โอ้ย อืม อ่า สี่ในบ่ตัวหั่นน่ะ
อ่า
มาสิโพดแท้บัดนี้ เอา อึบอืม เอ้ยน้ำลายแตกแล้วบ่พี่น้องเอ้ย ผู้เบิ่งอยู่ทั้งนอกทั้งในน้ำลายแตกเบิดแล้ว อ่า
เฮ้ย
เอาละมื่นตา <laughs> มาสูนแต่เนาะ เอ้ยเอ้ยอยู่ผู้หนึ่งมาผู้หนึ่งมาเอ้ยเอ้ย เอาเอามาบอกมื้อแรงสิเขามาเล่นน้ำ
ได้ก่อน
ช่วงแมวล่า
จะมาบ่
มาแรงมาแรงสิเขามานำ
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวหา
อ่าโอเคที่ละ
โอเคเดี๋ยวสิหารถมามาแรง
เออเอา
พอรถก็จอดซ่อมแล้ว
อยู่ใช้ด้วยนี่
รถก็จอดเปลี่ยนกระจกแล้ว
อืม
อืมอยู่บ้านต้น
อ่า
ท่าพระเนี่ย
อ่า
เลยท่าพระหน่อยนึงเดี๋ยวมาแรงสิเขามาแป๊บแป๊บ
บุญทีมงานกำลังแพ็คของ
อ้าวอ้าวยาวยาวยาวว่างานไปเรียน
กำลังเสียฝากเสียรู้ไหมงานมันเกิดนะว่างานมันเกิด
งานวันเกิดมาตัวเนาะมื้ออื่นบ่แม่นติ
วันที่สามสิบ
เอ้าเจ้าเกิดยี่สิบแปดบ่แม่นติ
เออสามสิบสามสิบผู้ได้เกิดยี่สิบแปดนี่ก็ได้ สามสิบ
สามสิบพุ่นล่ะสิเขามาอยู่ดอกวันที่สามสิบเพราะว่า
ปกติคนนอกไม่เขา
มา เพราะว่ามาอยู่นี่นี่ประ
ต้องเซ็ตคนไว้หู
อืม
อ่าหูจำนวนคนไว้เกินหนึ่งร้อยคน
มาอยู่นี่ประมาณอุ้ยมาอีกแล้วผมมาอีก
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แล้วมาอีกแล้ว
ไหนน่ะ
มาเร็วครู
มาอยู่นี่ประมาณสองอาทิตย์จะได้ก็ต้องเสด็จเข้ามาอยู่วันที่สามสิบ
ป้าเร็ว เปรี้ยวไหม
ป้าดโถ
ไม่เปรี้ยวป่ะ
บ่กินแต่เผ็ด
โอ้ยไรในไรในแม่งปีแม่งเดือนแม่งเดือน
แม่ม่านเพิ่นบ่กินแต่เผ็ด แต่ว่าบ่เปรี้ยว
แต่ว่าเผ็ดไหม
แต่ก็ต้องกินในบักขอนั่นแม่ทั้ง
ก็
อย่
เปรี้ยว
ก็เปรี้ยวแล้ว
า
อืม
กินมาก่อนนะมันก็ได้สม
อืมอืมแม่น
โอ้ยขันกินดีปานนี้ก็ดีใจอยู่ดอกพวกมาต้อนนะ
อืม
กินโพดกินโพ
บ่ถึง
บ่ถึงอีก
ต้อง
มันต้องมีใส่อีกบ่นี่
เอาน้ำ
นี่นี่
ใช่ใช่อยู่แต่ว่า
เอาน้ำ เออเอาน้ำราด
นี่เนี่ย เนี่ย
เดี๋ยว
บ่ขอว่าส่วนตัวนั้นมาใส่เจียวซะซะ
นี่แม่นี่
โรยโรย
จบเลย เนี่ย
ได้ได้ไหมคะ
ดูสิ
ได้แต่ว่าเหมือนเอาปลาร้าต้องปลาร้ามาใส่อีก
นี่ได้ ใช่นี่ไงจะใส่นี้แบบใช่เลย
อืมอืม
ไม่เอาปลาร้ามาใส่อีกไง
อ่อนๆนิดนึง
นึกว่าถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้จะทำน้ำมะนาวให้กินสด
โอ้ยขั้นเอาสิ โอ้คือเนาะ
นี่ได้เลย
เดี๋ยวนะ
เจ้าลาดเอาว่างันคือเขาท่ากว่า
แมน
เบิ่งปะหน่อยยืนนายีนายิงใช่ป่ะเนี่ย
ไม่แต่ว่ามันจะมีความหวานไงเอาปลาร้ามาใส่อีกครู
จ้าจ้าจ้าเอาของซาละเดี๋ยวขอเมื่อก่อนเดี๋ยวมาแรงสิออกมามาแจมมารวมสนุกกับทีมงานเฮาแมวละ
ปลาร้าต้องปลาร้านี้นะ
โอเค
ปากแดง
โอ้ปากแดงพวกเอาเอาโซ่
ไป เอาแล้ว
นี่
โรยโรยเลย
ดึกลงไป จวดจ้าอ่ะโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องนะครับ
ฝากพี่น้องแน่
เออฝากแน่ลืมลืม
ผู้ใด
มามา
นะครับว่าถ้าได้เขากลุ่มปิดเด้อวันที่
ครับ
ป้าเอาไปไหนแล้ว
สามสิบ
สามสิบ
นะครับ
กับวันกับวันที่หนึ่ง
สองมือบัตรละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทโต๊ะมือละเจ็ดสิบกว่าบาทศิลปินสมจิตบ่อท่องกุหลาบแดงกำลังอา
ครับ ครับ ผู้ใดอีก
สมจิตบ่อท่องสาธิตท่องจันทร์เดือนเพ็ญอำนวยพร
ครับ คุณแม่เดือนเพี้ยน
ดอกลักดวงมาล่า
คุณพี่ดอกลัก
น้องไม้เมืองชุ่มแพ
คุณพี่น้องใหม่
ลูกแพรอุไรพร
คุณพี่ลูกแพร
แมนโอ้แล้วก็ศิลปินสาวน้อยเพชรแพงเต็มวง
อื ม
พร้อมกับหนึ่งในสยามกับมา
อืมครับพี่น้องครับ
อ่าแล้วก็โอ้ แอนไอเออแอนอดีแล้วนุ่นนุ่นธิดาพรสายรัก
ครับ
สุดยอดลำสิ่งนี้ไอดอลพร้อมเออนุชา
ครับ
นะครับสุดยอดเลย
วันที่สามสิบแล้วก็วันที่หนึ่งสองมื้อกลุ่มปิด
สามสิบ แม่ครับ สนใจเข้าไปซื้อบัตรอยู่อยู่เพจสาวหน่อยเด้อ
ครับผม
นะครับหรือพี่น้องว่าเข้าใจยังโทรมาเบอร์โทร
ครับ
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้า
ครับ อีกจังหรอบ
ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้าเบอร์โทรเบอร์กาแฟนะครับ
โอเคครับ ครับผมชัดเจนนะพี่น้องเด้อเบอร์กาแฟ
ซื้อกาแฟสองกล่องขึ้นไปได้รับบัตรฟรี
โอ้เอากาแฟสองกล่องพี่น้องครับรับบัตรฟรีนะครับชมที่กลุ่มปิดนะครับหรือว่าเขาไม่ได้เพจสาวหน่อยเฮ้านั่นแหละพี่น้องนะครับเนาะ
แมน แมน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 
เอาจังทักทายครับมาพี่น้องครับเดี๋ยวมาแรงมาจวดจ้าดน้ำกันครับขอบคุณหลายๆครับ
โอเคครับ ตรวจต่อขอบคุณบักข้อบักแง้ว
ครับผมครับสบายดีครับไปละเด้อไปละเด้อ